สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา BL นะคะ คนนี้เลยโอเค คือเฟิร์สไม่ได้ทำคลิปนานเฟิร์สขอโทษนะคะ คือวันนี้เฟิร์สไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ คือต้องลงคลิป โอเค ก็อ่านกันไปนะคะ โอเค แล้วเขาก็บอกตรงนี้เลยปลอเป็น เอฟ ซี เขาหน่อยนะ เราเป็นคนตรงๆไง คือใครที่รู้รู้แบบเคยคุยกับเราอะจะรู้ว่าเราตรงมาก เออเขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี เราหน่อยนะ เขาบอกกราบนะกราบนะ ขอร้องละนะกราบ เออ อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ปะก็ยังแบบดูเป็นลูกค้าอยู่ เออเขาบอกได้ไหม เราก็แบบลองอ่านดูนะคะ ก็เลยถามกลับไปทำไมล่ะคะทำไมอะคะทำไมต้องเป็นอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าขอบอกอะไรคุณทิ้งนะคะ เออเขาบอกว่าถ้าเกิดเราตกลงเป็น เอฟ ซี เขาอะเขาก็จะซื้อของเรา เราก็ไม่แคร์นะคะ แล้วเราก็เลยแบบเป็นคนตรงๆ ก็เลยถามเขาพูดอย่างนั้นแล้วบอกว่าที่บอกนี่กลัวหน้าแตกเหรอคะ เขาบอกเปล่าค่ะ เออแล้วบอกทำเหมือนขอทานหน้าด้านมากเลยค่ะ เออ พอดีเป็นคนตรงๆแล้วบอกไปอย่างนี้ เขาบอกว่าคืออะไรอะคะ พอดีไม่เข้าใจภาษาบ้า ก็คล้ายๆกับเขาด่าเราว่า บ้าเข้าใจปะเออ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยนางบ้าทำไมไม่ตอบหรอทำไมไม่ตอบ กลัวอะไรหรอนางบ้า เขาบอกเงี้ย คือเราอ่านน้องเขาอยู่ คือเข้าใจปะ คือมึงพิมพ์มายาวมากอะคือขอโทษนะคะ ที่มีมึง ขอโทษจริงๆ ไม่ไหวแล้วอะอะไรอะแบบเล่นไม่ดูรุ่นอะคือแบบมันไม่ใช่แล้วป้าเขาบอกเขา เราก็บอกว่าอยากดังป่ะคะเดี๋ยวประจานให้นะ อะไรเงี้ยเขาบอกว่าแล้วพอมาสุดท้ายใช่ป่ะเขาบอกว่าร้านคุณจมแน่หน้าอย่างนี้นะคะ